สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี บอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับ พบกันวันนี้วันศุกร์ที่สามบ่ แน่นอนวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่สามเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขณะนี้เวลาประมาณหกโมงห้านาทีนะพี่น้องเด้อครับอยู่กับบรรยากาศ ตอนเก็บของเก็บของของอันน้องๆแดนซงแดนเซอร์แล้วครับพี่น้องครับนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ว่าจะเป็นคนว้อยครับ ตอนนี้แข้งทยอยกันเก็บ โอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปดูเลยลืมซื้อเลยซื้ออะไรกันน้องน้องเกาะ
น้องเจมส์จิ
เออน้องเจมส์จีครับผมเป็นไงมานว่าน้องเจมส์จีมาขึ้นนี่
โอ้บ่ต้องเว้าถึงเด้อพอ
จวดบ่จวดอย่างเดียว
จวดอยู่แต่บ่หมาน
<laughs> บ่หมานบ่อืมเอาเอาเอางานกรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ากาแฟ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพระเอกตุ้มมานบ่พระเอกตุ้ม
บ่ได้ครับ
พอนะครับกับแม่ครับผมจวดจวดครับ อืม ไปใส่ต่อครับวันนี้ครับข่าวทางงาน
แม่น
บ่มีอะไรครับจบลบจอบยังบ่
หนูบ่ว่างหนูบ่ว่างไปนำเพิ่น้
บ่โอ
แม่น
เอาเอาเอาโอเคโอเคเจอกันสำนักงานเนาะโอเคโอเคครับ เฮ้ยแต่เต้เฮ็ดหยังกันนี่นะ
ฮะ
คือเฮ็ดงานหลายแผนกหลายอย่างแท้
ผู้บ่าว
คือเป็นตะลุ่ยแท้เนาะ
ร่างให้ผู้บ่าว
<laughs> เป็นไรให้ผมเอา คือหัวหน้าใหญ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งหัวหน้าใหญ่เฮ็ดงานเปิดเผยตัวจริงเลยบ่ครับนี่
ครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับช่างไฟครับป๋าไฟพี่ไฟครับครับนี่
ปัญหาได้เลยครับ
เบิ่งครับพี่น้อง บุกเบิกปกติเดี๋ยวให้เราบ่ได้มาจังซี่นะครับนี่ผู้
เฮ็ดเฮ็ด
เก็บของเก็บของแล้วไปแล้วลูกน้องเก็บอันนี้โอ้ยมันเฮ็ดเองเลยบัดนี้ครับพี่น้อง
เป็นลำเพิ่นต้องเฮ็ดซอยกันแล้วครับ
จวดอย่างเดียวครับนี่พวกน่ะ
กีตาแล่เป็นฝีบ่ได้ครับ
อ่า
ฮะ
มา
กีตาแล่เป็นฝีบ่ได้มาเป็นลำเพิ่น
มันเป็นจังได๋กินแต่แรกเป็นฟรีครับ
ฮะ
มันเป็นจังได๋กินแต่แรกเป็นฟรี
เป็นบักตูมตัว
<laughs> เออ
ฮะ
จวดอย่างเดียวครับคำราชาศัพท์ไปหรือสาราศัพท์เก่าเนาะนี่ <laughs> เออ ไปใช้ต่อครับเนี่ย
เอฟซีต่อไปว่าเอฟกีตาแล่เป็นฝีคือหยังกีตาแล่
เฮ็ดงานบ่ได้บ่ครับ
ฮะ
เฮ็ดงานบ่ได้บ่ หรือจังได
ปีมันสั้นตัว
เออ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ทีมงานจะคนครับสวัสดีครับ
สามครับสาม
สามสามครับเจ้าของบ่
สามครับผมนี่แหละครับ
โอ้จวดแต่ว่าปกติดีไว้ คนค่าแรงเพิ่นนี่มีแต่คนมีแต่หลัก สองพัน สามพันผมบ่ได้พี่น้องครับแต่ว่าในทีมงานตั้งไว้ตรงไว้ที่
ค่าแรงกับ
เราเฮ็ดมาหมดนะครับเออหนักมานี่โอ้เป็นตาได้กำไรหลายครับสามคนนะครับเฮ็ดเองเลย เต็มๆเนาะๆเลยบัดนี้ครับ บ่ต้องเสียเวลาหลายครับ ทางพี่ก็สิเป็นอาจารย์นิโน่ครับอาจารย์นักดนตรีกำลัง เก็บของเก็บของขึ้นรถกำลังวางแผนเสียจะได้จวดต่อรถเด้อรถเด้อรถเด้อรถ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  อาจารย์นิโน่อาจารย์นิโน่รถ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  โอ้แน่นอนแน่นอนครับเบิ่งเบิ่งขนาดใหญ่งาน ทางพี่ก็โอ้เมื่อคืนนี่มันกว้างซื่อนะพี่น้องเบิ่งคือว่ามันหน่อยแต่ว่าประมาณคิดว่าประมาณ สามพัน กว่าพุ่นล่ะครับพี่น้องครับต้องเบิ่งถามเบิ่งคนขายบัตรแอดมินนะพี่น้องเด้อพี่น้องของเฮาว่าหน่อยในหลายส่ำใดครับเมื่อคืนนี่แต่ว่าตัวว่าเสียคนมันแม่นหน่อยแล้วก็มีการหยอกกันเพิ่นได้เมื่อคืนครับพี่น้องครับหยอกกันอยู่ได้เมื่อคืนนี่โอ้วัยรุ่นหยอกกันอยู่ครับจวดๆแล้วก็อ่าผู้ปกครองมันก็การปกครองมันก็มาดูแลครับเพราะว่าจะเป็นตำรวจโอ้หลายสิ่งหลายอย่างครับแค่เคลียร์แล้วก็ขอบคุญขอบคุณครับผู้ใหญ่ทุกภาคส่วนครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ให้กำลังแรงอกแรงใจแรงเชียร์ครับจวดจาดฟาดบึ้มครับส่วนทางนี้ก็ทีมงานประดับทีมงานเวทีทีมงานจอทีมงานไฟก็กำลังเก็บของเก็บของครับตอนนี้ก็บ่ได้รีบรีบร้อนปานใดเพราะมันมีงานครับพี่น้องครับที่เอามากองแมงซี่นี่คือว่ารถมันยังออกมาพนันได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้รถอ่ะอ่าบ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกครับการท่งการทางมาอยู่ครับก็เลยออกมาบ่ได้ก็เลยเอามากองกองกองไว้จังซี่ก่อนครับพี่น้องอืมอันใดลงได้ก็ลงอันใดเก็บได้ก็เก็บครับพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มม่วนบ่ครับเมื่อคืนนี่แสดงว่าหากะมาแล้วนี่เนาะ <laughs> จวดปกติแล้วตอนสมัยอยู่อันวงอันสาวน้อยนี่โอ้บางครั้งก็เขาก็มาหาทองครับทองหายครับพี่น้องเทื่อละบาทสองบาทครับบางทีก็เงินนะครับอยู่ตามทางหน้าเวทีหลังเวทีนี่โอ้เฮียดีนะครับเงินแต่ละร้อยบางทีก็เป็นพันบางทีก็เป็นนาฬิกงนาฬิกาครับส่วนมากก็เจ๊ก่อนสิได้ดูกว่าหมู่ครับพี่น้องสายตาเราหากิน <laughs> เออเอาเครื่องปั่นก็พร้อมลากไว้แล้วครับพี่น้องครับพร้อมจวดแล้วนี่เรียบร้อยเจอกันวันที่ห้าพุ่นละต่อพี่น้องครับบ้านเหลื่อมเป็นจังไดเนาะเป็นตะม่วนอยู่ครับอยู่ในเมืองบ้านเหลื่อมปกติแล้วทางอุดรนี่ห้วยอ่าคนมักเล่นมักม่วนมักเที่ยวเนี่ยมักเต้นหลายนะครับพี่น้องแต่ไหนก็จะให้น้อยหนาทางอำเภอประทายเด้อนี่ครับทีมงานน้องๆกำลังเก็บของเก็บของครับตอนนี้ครับว่าสิเป็นน้องก๊อฟน้องสตางค์น้องไนน้อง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 ตรีบ่นะอ้าวทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะ <laughs> เหมือนคนปวดท้องนี่ <laughs> อะไรเหนื่อยเออจวดจวดครับพี่น้องครับสู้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 เพื่อเงินเพื่อเงินอะไรอีก <laughs> เอาไว้ด้วยอะไรนะภาษาสตางค์พูดอะไรนะ
อะไรนะ
อายอายอะไรนะภาษาอุทานนะอุทานว่ายังไงนะ
อะไรนะ
อะไรอายอายอะไรนะ
What?
โอ้ไหว <laughs> เอาอีกอีกรอบนึง
What?
โอ้ตาพี่น้องเพิ่งตาพี่น้อง <laughs> มาเนาะน้องนายมาขึ้นนี่
เจ็ดสิบบาท
พอได้ปนบอกโอ้ได้เจ็ดสิบบาทโอ้เอา
พอซื้อลูกชิ้น
อดเอาอดเอางานหนาจังสิหมานใจเย็นใจเย็นส่วนที่ก็จะเป็นทีมงานคอสตูมครับกำลังเก็บชุดลำเลียงของรถมาอีกแล้วเต้เต้เนี่ยโอ้แบบนี้ทั้งค่าแรงทั้ง
ค่าตั๋วนะลูกอ่ะ
ค่าตัวนี่เบิ่งเอาเนี่ยเมื่อตามก็เมื่อละสองพันนี่นี่
ไป ฮะ
ทั้งเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เบิ่งแล้วบ่เห็นอยู่ในเศร้าเบิ่งละสองพันอยู่นี่
พูดได้ไหมคะ
เนี่ยเฮ็ดหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็น
พูดได้อยู่วะนี่พูดได้อยู่วะ
เก็บของมาให้เต้นเท่าไหร่
ค่าตัวมื้อละสองพันพะนะ
บ่ว่าอันรวบรวมนะเก็บเก็บเต้นเนี่ยเก็บเต้นกับเขามาให้บ่เก็บเต้นเนี่ยปกติเขาหลังละสามร้อย สามร้อยบ่ได้ หึฮะโอ้พี่น้องทองทองมาแล้วทองทองใส่นะใส่นะใส่จังไดเดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs> พอสดาใส่ทองเจ้เลย
ใช้มองเปิดมองไหนก่อน
เออ
โอ้ยมันมันแดงหมดแล้วลุง
โอ้ต้องเอาเข้ามือเลยใช่ไหมมันเล็ก
มันแดงหมดแล้ว
โอ้เออเอา
เห็นไหมเนี่ย
เออเออใส่เข้าไปเลย <laughs> นะบรรยากาศ
ใส่แบบสิเป็นฟอร์ด
ไปไหนต่อเนี่ยจะไปไหนต่อ
กลับบ้านค่ะ
อ๋อไม่ได้ไปงานจ็อบงานแจ๊บอะไรกับเขาบ่
หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
บ่คือน้องสตางค์ว่าจะไปงานจ็อบวงไหนอ่ะ
ธุระหลาย
อืมพอบ่ละเฉพาะงานจะคอนกับพ่อแห้งกันเนาะเออทิปเยอะนี่พิเศษเยอะ
โอ้ยว่า
คืนว่ามาขึ้นคืนคืนฉากว่ามาขึ้นนี่ขึ้นฉากไหม
ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าไม่มีมาลัยหนูจะขึ้นเฉพาะวันที่
บ่ วันที่
เอฟ ซี มีมาลัยให้จากอะไรต่างๆแต่ปกติก็ไม่ได้รู้จักผู้ใดดอก
อ๋อ เออ บ่
นอกจากเขาสิซุ่มๆมาให้
เออ
แล้วก็ท่วงเอา
เอาอันนี้แนะนำตัวนะชื่ออะไรนะ
ค่ะชื่อน้องเต้ค่ะ
แนะนำ น้องเต้ปู้พี่น้องน้องเต้ค่ะ <laughs> ทางนี้กะแม่เจ้ยน้องโม่ครับนี่กำลังเก็บของเก็บของอยู่ครับนี่อืมอืม <laughs> ป๋าทีมงานครูปอป่ะเนี่ยทีมงานครูปอครับพี่น้องครับน้อง
จะได้ลงก่อนเพราะไม่จะได้ของพ่อแม่ไว้ที่หลัง
ๆอืมอันนี้ทีมงานเพราะอ่ารัตนศิลป์มาครับมาซอยครับพี่น้องครับเพราะว่าทีมงานอุดรมามาครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เต้นอิหยังวะงงว่ะลุงตู่ว่าออกไปยืนเบิ่งกันมาใหม่นึกว่าสิเต้นบ่เป็นนะครับพี่น้องเขาไปเอาเวลาใดไปฝึกซ้อมหรือว่าครูส่งอันสคริปต์ไปให้แกะบ่ครับหรือจั่งใดครับเต้นอ้าพร้อมเพรียงกันอีหลีนะครับพี่น้องครับขนาดหากันมาใหม่มื้อแรกสุดยอดเลยนะครับเก่งเก่งเก่งแสดงว่าน้องๆเขาเป็นมืออาชีพอีหลีครับครับผมมืออาชีพแฮงคักเอ้าอันซ้อมกี่วันเนี่ยคือเต้นคือเต้นเข้ากับกันเนี่ย
ไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อม
มาไลเอา
คือเต้นเป็นยังงงอยู่ออกออกไปดูหน้าเวทีเอ้าฮะปาคือแน่นอนมืออาชีพแต่ว่าชวดดีๆครับพี่น้องครับมาด้วยกันกี่คนทั้งหมดครับ
นะคะ
มากี่คนทั้งหมด
สิบสอง
อ่าสุดยอดสุดยอดครับเก่ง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 
สองแล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งน่าประมาณยี่สิบกว่าคน
ประมาณยี่สิบกว่าคนมาสองทีมทีมแดนจากรัตนศิลป์
แล้วก็หนูพา
คำนวพานเออมาช่วยมาช่วยแล้วก็วงเฮาก็สิไปซอยวงใดอีกเนาะเห็นเพิ่นว่าสิไปงานอยู่ครับไปซอยกันครับพี่น้องครับ
ไปงานวันที่สี่จ้าอยู่ยโสธร
บ่เออเอาเดินทางปลอดภัยมันมาเด้อลูกหลาเอาจุดจวด อันนี้เด้ เอามาขึ้นขึ้นมาแม่หน้าตานี่
โอ้ย
แม่พญานะครับแม่พญาครับแม่พญานะครับเนี่ยขึ้นฉากขึ้นฉากกี่ฉากเมื่อคืนนี่
แม่พญาแม่พญาโชคดี
รับ
เดี๋ยวฮะ
เนาะ แม่พญามีโชคเนาะ
มีโซ่แบบไหน
ถึงแต่หวยเนาะ
โอ้เดี๋ยวโอ้ยเจ้าแม่หัวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกันเลยครับนี่คือ ตอนตอนอยู่นะมันก็บ่ถือดีได้นี่
มื้อนี้ซื้อเอาเด้อเลขลาวน่ะ
อหย่างอีก
สองหกกับสองเจ็ดเมื่อวานลุงตู่หนูซื้อว่าท่านน้อยน้อยกลางแหม
อหย่างหัวอหย่าง
หวย ห้าน้อยกลางห้าน้อยกลางแหมห้าน้อยปกติ้แหมบนออกสองเจ็ดล่างออกสองเจ็ดแหมกระสั่งบ่เอาซื้อบ่ทันเพราะว่าความตั้งใจเจ้าของสิซื้อสองหกกับสองเจ็ดอยู่แล้วอ่ะ
โอ อ้าว อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าซื้อไม่ทันข้ามไปอาบน้ำพอกลับมาเอา
ออกแล้ว
มันมันหกโมงสิบนาทีแล้วนะแหมคือเขาปิดหกโมงสิบนาที
อืมเกือบ อันนี้หวยลาวอันนี้หวยลาว
มื้อนี้หวยลาวก็สิสองหกสองเจ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ
โอ้เอาเอามันมามันมาครับเจ้าแม่หวยบอกซื้อแล้วพี่น้องเด้อ ตอนนี้ครับรถหกล้อเขากำลังทาคิวออกครับนี่ครับ รอคิวออกอยู่ตอนนี้ เฮ็ดหยังเนาะจุ่มนี่เฮ็ดหยังเนาะเบิ่งหยังนี่
ล้างหน้าจ้า
โอ้จุ่มเบิ่งกระจกนึกว่าเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> กินน้ำแน่กินน้ำแน่ ไปเป็นตาแซ่บแต่หยังเนาะกินหยังเนาะนี่ ฮะฮะน้ำหยังครับ น้ำมือบ่บ่ครับเอาแต่น้ำเปล่าบ่ครับเอาเปิดดูครับ เวลากันล็อกให้นะคุณแม่เด้อ ครับ เอาโอเคครับพี่น้องกับบรรยากาศอ่าตอนเลิกเต้ยล่าแล้วครับพี่น้องครับต้องน้องเก็บเก็บของแล้วสักคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซับนี้ครับเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปสู้ผู้สุคนครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับผมทำไมครัวอย่างนั้นไม่ครัวเนี่ย หลังในที่กะ